สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC ของหมอลำไก่น้อย คนร้อยเอ็ด ตอนนี้ผมมีเรื่องปัญหานิดหน่อยพี่น้อง ทางเข้าเฮือนข่อยนี่แหละ กำลังวุ่นวาย เพิ่นกำลังเฮ็ดทางพี่น้อง ผมสิไปมาจั่งใดบัดนี้ โอ้ งานเข้าเลย ขุดมาฮอดหน้าบ้านผมแล้ว ขุดมาเป็นท่อน้อยนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งท่อกันครับ เราไปดูท่อกันพี่น้อง พุ้นนะครับ ท่อครับพี่น้อง ท่อล้มรถกระบะนะครับ พุ้นนะครับพี่น้อง ท่อครับ บ่แม่นท่อน้อยๆ เด้ครับ ท่อนี่คือล้มรถกระบะเลยพี่น้อง จะสิไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ บัดนี้ประชาชนตายแล้ว ทางเข้า นี่ครับ ท่อที่ผมเครียดอยู่เมื่อวานกันย้อนนี่แหละพี่น้อง เบิ่งท่อพี่น้อง ท่อคือล้มรถกระบะพี่น้อง นี่นะครับ โอ้โห ท่อใหญ่มาก เนี่ย ทางอยู่ที่มาบ 2 ครับพี่น้อง ขอบอ่างมาบ 2 ซอยยามที่ขับพี่น้อง ตรงนี้คือจะเอาออกเหมือนนะครับ ใส่ระยะทางมัน 2 กิโลครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านของไก่น้อยครับเนี่ย หมู่บ้านทางเข้า ก็สิขุดฮอดแล้วล่ะครับนี่ครับ มื้อสองมื้อสิฮอดแล้ว งานเข้าแล้วพี่น้อง แมคโครสามคันนะครับ เบิ่งครับ ทางเข้าอยู่มาบ 2 ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดเดินทางนะครับ พี่น้องครับ ให้บ่ต้องมานะครับ พี่น้องครับ ให้เปลี่ยนเส้นทางมาเด้อพี่น้อง ผมกำลังเครียดนะครับ พี่น้อง จะสิไปทางใด นี่คือทางเข้าหมู่บ้านผมครับ นี่ครับ เบิ่งครับ รถแมคโครครับ เราขุดลึกมากนะพี่น้อง เบิ่งเลยครับ เบิ่งท่อครับพี่น้อง ขุดลึกมากครับ บักใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูกันพี่น้องว่าเป็นแบบไหน ผมสิไปทางใดพี่น้องบาดนี้ เบิ่งนี่รถไปบ่ได้ครับนี่ครับ ต้องแอบมาแบบนี้ครับ รถก็ต้องแอบมาพี่น้อง ท่อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ประชาชนเดือดร้อนพี่น้องครับ เฮ็ดจั่งใดได้เฮา ว่าน้ำท่วม เปลี่ยนเฉพาะตรงสี่แยกตรงทางพุ้นนะครับ สี่แยกตรงนั้นใช้เวลาเกือบปีอะพี่น้อง แล้วปัญหาหน้าบ้านตรงนี้ครับ ทางเข้าบ้านผมเนี่ย ทางเข้าหมู่บ้านของไก่น้อยครับ TW Park View เนี่ยครับพี่น้อง เรามันบ่มีบุคลากรอยู่นี่ 299 หลังคาเรือนพี่น้อง มันคนหลายนะครับ เราตรงนี้ก็เป็นโรงแรม ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ครับ เป็นร้านกาแฟครับพี่น้อง เป็นคาเฟ่นะครับ สไตล์คาเฟ่ของเขาเจ้า เนี่ยครับ รถลาครับ ธุรกิจต้องหยุดเมื่อยเหมือนละพี่น้อง นี่นะครับ ธุรกิจก็ต้องหยุดหมดเลย ซึ่งมันไปบ่ได้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไกลๆ นะครับ ว่าเขาเจ้าขุดเลิกส่ำใดครับ ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงแรม โรงแรมก็น่าจะเฮ็ดทางเข้าใหม่พี่น้อง เพราะว่าช่วงเข้าดาวน์นะครับ ยัง มีแผลอยู่ นี่นะครับโอ้ผมมาหยุดปีใหม่บ่ ไม่หยุดปีใหม่เหรอพี่ ไม่หยุดปีใหม่เหรอ
ปีใหม่หยุด
หยุดเริ่มหยุดวันไหน ฮะ
ในช่องทางสี่
อีก4 วัน ขุดถึงไหนนี่ ไม่ขุดถึงไหนขุดถึงนู่นอ่ะ ขุดถึงนี้ น่าจะแม่นคนไทยดอกพี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับแมคโครกำลังทำงานพี่น้อง ผมเลิกมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับการขุดพี่น้อง ระยะทางนี่ครับคือเอาแมคโครครับ เอาไปใส่ทอพี่น้อง ทอมาไม่น้อยนะครับพี่น้องทอบักเง่นะครับทอล้มรถกระบะนะครับพี่น้อง หน้าบ้านของมาล่ำไกลหน่อยพี่น้อง ทอใหญ่มากพี่น้องโอ้ยพี่น้อง ปวดหัวน้ำพี่น้อง คนอยู่ข้างในกันหลายพี่น้อง ครับเขาเจ้าโยกคนอยู่ข้างในกันหลายพี่น้อง เราว่าใครมีคนไทยพี่น้องมีแต่ พี่น้องกันยุดอัน AEC พี่น้อง AEC กับประเทศเพื่อนบ้าน เดี๋ยวกันหน่อยเอาไปเบิ้งคุณนะครับ ดูครับพี่น้องว่าใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ต้องกันนะโอ้โห ท่อใหญ่มาก ปวดหัวเดี๋ยวเอาไปเบิ้งมองการที่มองที่เขาจะฝังเขามากครับพี่น้องครับ ระยะทาง ค่อนข้างไกลพี่น้อง ขุดลึกมากนะครับพี่น้องครับ ไอ้ขุดนี่ผมไม่ห่วงนะพี่น้อง ผมห่วงตอนฝังแล้วครับพี่น้องเบิ้งครับโอ้โหครับ ระยะทางไกลมากพี่น้อง หมดแล้วครับระยะทางคุณครับ แมคโครอยู่นี่ 3-4 คันพี่น้องคุณคนเป็นร้อยครับ ทั้งเซลแมนทั้งอย่างพี่น้องโอ้พี่น้อง อยากให้แล้วไว้ๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีทางเขาบ้านเขาซอง เมื่อครับพี่น้องครับพูดกันโอ้ครับปีใหม่กับวยุทธ์ได้พี่น้องวันนี้วันที่27แล้วพี่น้อง อ๋อฝากให้กำลังใจครับ ผมสิเข้าบ้านทั้งไหนพี่น้องวันนี้มือสองมือฮอตหน้าบ้านผมแล้ว ขุดลึกมากครับพี่น้องท้อง่ายมากครับ คนละครับอู้นะครับแมคโครกำลังเข้ามาครับเดินทางเข้ามา ฝากพี่น้องเห็นแล้วนะครับ พี่น้องเห็นแล้ว ฝากเข้ามาให้กำลังใจน้ำพี่น้องครับเบิ้งอย่าเบิ้งซื้อได้พี่น้องเด้อครับ นะครับ อยู่ที่บ้านของไก่น้อยครับพี่น้องโอ้โห ซึ่งผมกับน้อง แค่น้อยก็เครียดเพราะผมนะครับเห็นในที่มีทางเขาบ้านพี่น้องโอ้เนาะ เป็นยังไงได้เนาะ ตามความจริงต้องมีทางเขาผมเลยครับพี่น้อง แต่นี่เขาเจ้าไม่ได้สนใจเลยครับเขาเจ้าถมอย่างเดียวพี่น้องถมลึกพร้อมขุดลึก คือมันทอไงพี่น้อง ทอบักย่างลึกเลยทอแบบ ขุดบักย่างลึก บ่แม่นเป็นขุดเลิกมาก เอา คือว่ามีคนบ้านเฮา คือว่ามีคนบ้านเฮา
มีคนบ้านเฮาเหรอ
ถามแล้วมีแต่
พม่า
บ่ฮู้เรื่องว่าลาวจังได๋ มีบ่พม่าดอก
เฮ้ย เว้าไทยก็บ่ได้
คนขับแมคโครน่ะ เพราะว่าเขมร เพราะว่า
เออ เขมรน่ะ แล้วก็ทำแมคโครน่ะ
เออ
แต่ว่าที่เหลือพม่าเบิด
บ่ โอ้ มีแต่แรงงานเอซี่พี่น้อง เห็นได้สิมีทางเข้าบ้านเข้าซองเนาะบัดนี้
คุยกันบ่รู้เรื่องหรอก ย่างหนีเขาพร้อม
ย่างหนีบ่ได้แล้ว ต้องเอาผู้รับผิดชอบเรามา แสดงกับสู่ประชาชนอยู่นี่บ่ได้ดอก เฮาต้องเอาพี่เอาน้องเฮาออกมา ประธานผู้ใด ผู้ใดเป็น
เออ
เออ คนดูแลอยู่นี่เนาะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งให้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเบิ่งให้
กำลังปวดหัวนะครับพี่น้องครับ การทำการหยังมันก็ต้องมี เอาประชาชนไว้เขาเดือดร้อนเนาะ ให้เขามีทางไปทางมา ไม่ว่าจะว่า นี่บ่แม่นว่าบ่มีทางไปทางมาให้เขาเนาะ ใช่ไหมยาย เราจะเข้าบ้านยังไงอ่ะ มันไม่ใช่ มันถ้าเขาขุดถึงหน้าบ้านเรา เราจะออกยังไงอ่ะ นอกจากเขาทำทางนู้นเสร็จก่อนแล้วให้เราเดินทางทางนู้นไง ว้าย ทำมันแยกลังเลเกือบปีเนาะ เอาพี่น้องฝากพี่น้องเห็นคลิปนี้เราฝากกดติดตามมาล่ำไกลหน่อยนะพี่น้องครับ ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ พี่น้อง กำลังหาทางออกทางหยังกันอยู่ ขอบคุณ ขอบคุณเอฟซีหลายๆ ครับ ลงท่อใหญ่ บ้านไกลหน่อยพี่น้อง อยู่ที่พัทยาครับพี่น้องครับ กำลังดำเนินงาน เอาพี่น้องเอา ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า เบิ่งกับเบิ่ง ฝากกดติดตามพี่น้องนำ ฝากกดติดตามให้ผมนำพี่น้อง ขอบคุณครับ